โอแม่นแม่นนี่นี่
ใช่ไหมใช่บันไดขึ้นทางนู้นใช่ไหมเออมันเป๊ะ ทางเดียวกัน
ไม่จิตเลย โคตรเสียว
Level สี่
ว้าว
ภูทอก Thailand
กลัวจัง
เป๊ะมันทางเดียวกันขึ้นมาเร็ว ระวังนะ ไปออกออกซ้ายออกซ้าย
ก็ดู นี่เหรอ
เออซ้ายขึ้นไป ซ้าย ซ้าย
ว้าว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ว้าว
มากับพี่ไม่ต้องกลัว มาไป
ว้าว โซ่สูงไหม
แล้วพี่อ่ะ
ฟรีขึ้นไปแล้ว คนนี้คนนี้ชื่ออะไรนะเปะ
โอเค
โปเต้ไป เป๊ะมา เป๊ะมา
ขึ้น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 
เป๊ะมาเร็ว เอามือมา
ขึ้นไปก่อน
เอามือมา มา
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
โซ่
เอามือมาเร็ว
โซ่เอ้ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเขาตามบันไดขึ้นไป
เราต้องไปหรอ
มา
สูงได้
โอ้ยถึงไหนแล้วอะ
แค่เดินแล้ว
เต้นั่งรอก่อน
สูง
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ เพิ่งเลเวลสี่เอง
เธอขึ้นตามขึ้นเด็กน้อยไปก่อนไป
Thanks for watching from level four โอเต้
เห็น เห็นพี่ซียัง